โอ้เด็กแนว สวัสดีครับสวัสดีครับ ป่ะ พี่จ้านคู่กัน สวัสดีค่ะป่ะไปสวย วันนี้เรามารับไวดิ <laughs> รถเราไปไหนอ๋อรถเราอยู่นี่ ป่ะ คันนี้เหรอ จำไม่ได้เลยอ่ะ ป่ะเข้าไป วันนี้มารับไวไปหน่อย ปกติต้องรับสี่โมง <laughs> อ่ะกลับบ้านเราดีกว่า ไป วันนี้พ่อมารับไวดิ ตัวเล็กๆก็มาเรียนแล้วเนี่ย <laughs> ตัวกระปิกกระปักเลยเนี่ย ไป
มีข้าวโพดอะไร
ข้าวโพดดำเหรอ
โพดน้ำเหรอ
ข้าวโพดเขาเรียกข้าวโพดอะไรไม่รู้ข้าวโพดสีข้าวโพดหวานอะไรไม่รู้ป๊าป๊าลองให้พลอยชิมไงเอาดิ เอาดิเอาดิ หืม โดนเพื่อนข่วนเหรอ
มันโคตรกวน
ใครข่วนพลอย
ข้าวโพดดำเหรอ
เอ่อ ข้าวโพดเอ่ออะไรไม่รู้สีม่วงข้าวโพดสีม่วง
ข้าวโพดสีดำ
ม่วงม่วงม่วง
สีดำ
เออดำก็ดำภาษาอังกฤษดำว่าไง
แรก
โอเคโอ้ภาษาอังกฤษวันละคำค่ะ <laughs> วันนี้ ซื้อกับข้าวเนาะมารอรับวันนี้มาไวหน่อยสามโมงครึ่ง ปกติต้องมารับสี่โมงเนาะเขาจะมีกิจกรรมวันพุธ
โรงเรียนปิดแล้วนี่
รอ
โรงเรียนเปิดแล้วนี่
ปิดยังปิดที่ไหนเราวันศุกร์เราก็มาวันเด็ก วันเด็กวันศุกร์ใช่ไหมทำกิจกรรม เจอกันนะคะวันศุกร์กิจกรรมวันเด็ก ต้องให้ป๊าป๊ามาด้วย อร่อยไหมถามก่อนข้าวโพดดำ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
โอเคอร่อยก็อร่อย เป็นไงรสชาติหวานมัน มันน่าจะได้ซื้อให้กินอร่อยกว่าอร่อยกว่าสีเหลืองไหม ครั้งแรกนั้นได้กินข้าวโพดดำเนี่ย เขาบอกข้าวโพดม่วงสีม่วงภาษาอังกฤษสีม่วงว่าไงอ่ะ อร่อยเนาะ เอาไปฝากมาด้วย แบ่งมาด้วย สามชิ้นนะยี่สิบห้านะเนี่ยสามอันยี่สิบห้า ข้าวโพดพันหายากยายบอก อืมลองดู เผื่อพลอยแช่ชอบไงจะได้ขี้คล่องๆไง รถไฟไปยังเนาะรถไฟไปยังเนาะ ไปแล้วสามโมงครึ่งแล้วเนี่ยไปแล้วนี่มันสามโมงสี่สิบแล้ว โอ้โห เป็นไง
มันมัน มันตีน้ำพลอยอ่ะ
ใคร
พีชพีช
พีทอีกแล้ว <laughs> เหรอ ก็บอกดิเพื่อนกันทำไมต้องตีกันด้วยฮะ ตามภาษาเด็กนะเขาเล่นกันเรารู้ว่ายังไงอ่ะก็เรื่องปกติ
น้องไข่นะ
พลอยก็ต้องคุยกับเขาต้องบอกพีทอย่าตีพลอยพลอยเก็บ ใครตีใครก่อนอะ ใครเริ่มก่อน
ตุ๊กตา
ฮะ
พลอย
พลอยเริ่มก่อน เขาทำคอยก่อนหรือพลอยทำเขาก่อนป๊าป๊าถามก่อน
พอทำเขากด
ว่าแล้ว <laughs> พลอยทำเขาก่อนก็เลยตี <laughs> พลอยร้องไหมป๊าป๊าถามก่อน
ไม่ร้อง
เก่งมากเราก็คุยกันดีๆลูกแล้วก็เพื่อนกัน บางทีพลอยก็ขอโทษพลอยพลอยไม่ได้ตั้งใจ พลอยก็ต้องขอโทษโทษเพื่อนด้วยเด็กลูก ใช่ไหม
ทำไมแข็งอ่ะ
มันก็มีแข็งมีอ่อนเอาก็กัดตรงที่มันอ่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> วีรกรรมนางแต่ละวัน <laughs> เล่นกันนอกเด็กมันเล่นกันแล้วมันก็เผลอเลย อยากให้เพื่อนสนใจก็คงแบบประมาณว่าเออเล่นกับฉันหน่อยประมาณนั้นหน่อยก็อาจเขย่ากันแรงหน่อยนึงนิดนึง เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องปกติ สำหรับเด็กๆใช่ไหม ตามเด็กภาษาเขาก็อยากมีเพื่อนอยากให้เพื่อนสนใจ อาจจะ กระชากแรงไปนิดนึง
พ่ออยากไปกรุงเทพ
ไปดีป๊าป๊าก็อยากไปหาหมอเนี่ยอยากไปไปกรุงเทพเหมือนกันแหละ
หนูไม่อยากไปกรุงเทพ
พอป๊าป๊าก็อยากไปกรุงเทพเหมือนกัน
หนูอยากขึ้นรถไฟ
รถไฟไปกรุงเทพ ไม่นั่งรถบัสเหรอ
ไม่เอา
นั่งรถบัสดีกว่านะ ถ้านั่งรถไฟมัน มันร้อน รถไฟธรรมดามันร้อนถ้ารถไฟแอร์ก็ยังพอได้ รถไฟแอร์มันก็ไม่ได้เดิน ง่วง
จะเอารถไฟแอร์
เอารถไฟแอร์รถไฟนอนเหรอ รถไฟนอนก็เดินไม่ได้อีกมันเป็นตู้นอนรถนอน
รถไฟ
มันก็ไม่ได้รีแลกซ์ แล้วก็นอนนั่งในตู้เดียว นั่งรถทัวร์ดีกว่า รถทัวร์ ไปถึงหมอชิดป๊าป๊าไปหาหมอ น้ำกัดเท้าเนี่ยต้องไปสถาบันโรคผิวหนังแล้วเนี่ย ถ้าใครเป็นโรคผิวหนังก็ต้องไปสถาบันมันหายแล้วครับมันหายแล้วไปถูพื้นทำความสะอาดแล้วก็ แพ้น้ำยา ล้างห้องน้ำประมาณนั้นน่ะ เคยแพ้นะอยู่กรุงเทพก็ไปสถาบันโรคผิวหนังใครแพ้ใครเป็นโรคผิวหนังก็ไปสถาบันครับ หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่แพงด้วยถ้าไปซื้อยาทาเองมันก็ไม่หายครับยาคลินิกยาตามร้านยาหรือ ตามโรงพยาบาลก็ให้ยามาไม่ดีครับไปสถาบันโรคผิวหนังแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ ในการเป็นโรคขี้กากขี้เกลื่อน <laughs> น้ำกัดเท้า
ป๊าป๊าต้องเอายา
ไปเอาที่สถาบันโรคผิวหนังเหรอป๊าป๊าเคยไปไงสิบปีที่แล้วใช่ก็มีประสบการณ์อยู่
เอายา หนูชอบยา
ฮะ
ยา
กลับทางทุ่งนาดีกว่าเนาะจะได้ชมวิวสวยๆเนาะ
ป๊าป๊าชอบยาไหม
ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบหรอก
ชอบรถดีไหมอ่ะ
อืม ป๊าป๊าไม่ค่อยชอบยาหรอ ถ้ายาดีก็ชอบอยู่ยาไม่ดีก็ไม่อยากไม่อยากกิน นั่นเป็นยาทาเนาะยาทา แล้วก็มีประสบการณ์อยู่ ไปไปหาหมอเขาต้องเจาะเลือดต่อต่อวิจัยอะไรนั้นเราแพ้อะไรยังไงเขาก็จะ มียาให้เราตรงเป๊ะเลย
มียาให้เรา
อืมใช่ไปไปบางเคยไปหาหมอบางคนนะเขาจะเล่า ประมาณว่าคุณหมอก็จะบอกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมโอ้ยนอนอนอ มันก็จะมีหมอประเภทอยู่นี่ประเภทหนึ่งฮะ <laughs> ก็มีหลายประเภทเนาะ งานเขาเยอะ ไม่รู้จะพูดอะไรผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมามาอธิบาย ผมก็เลยต้อง เคยอยู่พัทยาเนาะสมัยก่อนไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคเวรโรคกรรมไม่บอกว่าโรงพยาบาลไหนนะ <laughs> เขาอาจจะงานเยอะก็ได้โรงพยาบาลนั้นเป็นงานเยอะจริงๆแหละชื่อชื่อเสียงในด้านลบนี่ก็เยอะประมาณนั้นน่ะใครไปนี่ก็กล่าวขานกันไม่จบไม่สิ้นเรื่องเล่าเราของเรา <laughs> โอ้เอาอันใหม่ไหมล่ะเอาอีกอันดิพลอยชอบไหม
แล้วป๊าป๊า แล้วป๊าป๊า ชอบ
ชอบก็เอาอีกดิเอา ป้าซื้อมาตั้งสามอันเอาอีกดิ อยากกินก็กิน
เก็บตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ในถุงยังไงเก็บไว้ในถุงไงแล้วก็ออกมา อร่อยไม่อร่อยเลียนั่นเลียบับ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 เลย โอ้โห เลียบับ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 เลยนะ เรากลับทางทุ่งนาเนาะมันไม่ค่อยมีรถ วิ่งง่ายวิ่งไปเรื่อยๆประมาณอ่าสี่สิบห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถึงบ้านเรา
ไม่จับ จะกลับ จะกลับถนนใจ
ถนนใหญ่รถมันเยอะสิบล้อเยอะแล้วก็วิ่งกันด้วยไวๆด้วย มันไม่ปลอดภัยสำหรับพลอยป๊าป๊าก็จะหาทางที่ปลอดภัยที่สุดกลับบ้าน สมัยก่อนมันก็มีประสบการณ์ในในโรงพยาบาลหลายเรื่องนะ <laughs> เรื่องเล่าผมเยอะในโรงพยาบาลเนี่ย ไปหาหมอโรงพยาบาลโน้นซื้อยาคลินิกนี้โอ้เสียเสียตังค์เยอะไอ้ไอ้เรื่องโรคผิวหนังอ่ะ มันแพ้เนาะแต่ก่อนเราไปทำความสะอาดเราก็ไม่ได้ป้องกันแพ้น้ำยาล้างห้องน้ำอะไรพวก น้ำยาห้องล้างอย่าไปจะเป็นอย่าไปซื้อไม่ใช้ครับผมน้ำยาล้างห้องน้ำแพ้แพ้แล้วก็ยากรักษายาก น้ำยาถูพื้น ไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้มัน อันตรายสำหรับร่างกายเราอ่อนแอบอบบาง <laughs> อ่าเล่าให้ฟังนะวันนี้มีเรื่องเล่าประมาณนี้แหละ อดีต ก็จะเออมีคนเนี่ยบอกแนะนำไปโรงสถาบันโรคผิวหนังอยู่ติดกับ อนุสาวรีย์เนาะเออใครเป็นโรคผิวหนัง ทายาหายามาทาแล้วเข้าคลินิก ไม่หายขาดนี่หายขาดเลยนะครับผมหายขาดเลย หายขาดแบบปิ๊ดทิ้งเลยแหละไปสถาบันเนี่ยเขาสุดยอดอยู่แล้ว มันเป็นยาของมันโดยเฉพาะเลยอะเค็มใช่ไหมมันเค็มเกลือไงลูก
เค็ม
ใครเป็นโรคผิวหนังนะก็แนะนำไปสถาบันโรคผิวหนังเลยครับโดยเฉพาะเลยฮะ อืมมันก็ไม่แพงหรอก
อันนี้มันคือกลัวนิ่ง
แต่ต้องเสียเวลาครับต้องเสียเวลามัน มีคลินิกนอกเวลาด้วยเนาะมีคลินิกนอกเวลาด้วยเสาร์อาทิตย์รอบสองสามทุ่มก็ยังมีครับผมสถาบันโรคผิวหนัง
อันนี้สีม่วงเหรอ
หมอเข้ามือโปรฝั่งนู้นในกรุงเทพก็จะเป็นหมอมืออาชีพ
อันนี้สีม่วงเหรอ ป๊าป๊าอันนี้สีม่วงเหรอ
อืมยาถึง
กับสีดำเหรอ
ก็เล่าประมาณนี้ความรู้ได้เอ่อแชร์ประสบการณ์เนาะ <laughs> อ่ารถอะไรพลอยเนี่ยรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ใช่รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า ว้าว อ่าแล้วก็จะเลี้ยวไปทางนี้ อ่ะมาเล่าต่อ <laughs> อร่อยครับอันที่สองแล้วครับข้าวโพดดำ ภาษาอังกฤษว่าไงข้าวโพดดำอ่ะ ดูจนตูนอ่ะไม่เค็มอร่อยไม่อร่อย
ขวดม่วง
อ่าใช่ข้าวโพดม่วงอ้าวถูกแล้วภาษาอังกฤษและภาษาภาษาอังกฤษสีม่วงว่าไง
มันมีเกลือด้วย
ใช่มันมีเกลือมันเลยอร่อยไง เขาต้องใส่เกลือแหละมันถึงจะอร่อย วันนี้ก็กลับทางลัดทุ่งนาครับกลับบ้านพลอยจากตัวเมืองสุรินทร์เนาะกลับทุ่งนา บรรยากาศ สาระบ้างไม่มีสาระบ้างครับผมหาหาสาระสำหรับผมยาก <laughs> นานๆทีจะมีสาระวันนี้ก็คลายเครียดทำคอนเทนต์ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ
มันเค็มจัง
เข้ามาชม YouTube
เค็มจัง
ทั้ง Facebook อ่ะ มันเค็มเหรอลูก มันเค็มขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไม่เขาใส่เกลือตอนต้มไงวิธีการต้มข้าวโพดก็ต้องใส่เกลือจึงจะอร่อย อร่อยไหมล่ะ
มันเค็ม
เค็มเห็นดูดเอาดูดเอา <laughs> มันอร่อยก็เค็มเกลือไม่เป็นไรมีแคลเซียม มีไอโอดีน
ทำไมมันมันไม่ออกอ่ะ
อืม บรรยากาศทางบ้านครับผมประมาณนี้ผม ถนนไม่ค่อยมีรถเส้นนี้เป็นเป็นถนนวิ่งตรงเลยครับไปทางบ้านอำเภอขวาวเลยครับ
ทำไมมันไม่ออก
ขวาวศิรินขวาวศิรินจังหวัดสุรินทร์ครับผม บ้านสโหนเนาะบ้านสโหน
โด ลินโดเจวัน
ไปทางบ้านสโหนครับบรรยากาศทุ่งนาได้แหละ บรรยากาศดีดีเลยแหละ <coughs> ถ้ากลับอ่าถนนใหญ่ทางจอมพระก็ รถเยอะ รถวิ่งไวอันตรายถนนก็ไม่ค่อยดีอันนี้ถนนเขาทำดีแล้ว เอาเก็บไว้ในถุงเขาจะเก็บเก็บไว้ในถุงไว้ให้มา ให้พ่อก็ได้ ใส่ถุงนี่ดี <coughs> กินรังผึ้งไหมอ่ะ ถุงเท้าไปไหน
คุณถามหา
ฮะ หาย
หา
เอา อยู่ในกระเป๋าแล้วมั้งคุณครูเก็บไว้ให้แล้วมั้งโดนน้ำเหรอ
น้ำ
ขี้ยังวันนี้
เที่ยว
อ๋อใครล้างตูดให้เนาะ
มันจะรักจุดจ้ะ
ไม่ได้ล้างอีกแล้ว ไม่เป็นไรกลับไปล้าง ขี้เมื่อวานรอบเย็นก็ขี้นะวันเนี่ยขี้อย่างเยอะเลย
ถอดรองเท้า
กินข้าวโพด เออกระถอดก็ถอดถอดเก็บไว้ดีๆดิ ไปทางนี้เราก็ทำความเร็วประมาณเอ่อไม่เกินหกสิบต่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เส้นโน้นมันต้องแปดสิบเก้าสิบรถวิ่ง
ทำไมอ่ะ ทำไมมันแบบ
แล้วก็จะขี้โม้ไม่ได้ด้วยฝั่งนี้เล่นสบายสบายไปเรื่อยๆครับ ห้าสิบหกสิบ ไม่ได้ขับไว ปลอดภัยด้วยแต่ก่อนถนนไม่ดีก็ไม่ไม่มาหรอกเส้นนี้เดี๋ยวนี้ถนนมันดีแล้ว
ทำไมมันทำ
ถนนดีแล้วครับเนี่ยถนน ถึงจะเป็นเลนสวนแต่ถนนมันดีครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยทางเนี่ย
ทำไมมันใช้ไม่ได้หรอ
บรรยากาศกลับบ้านครับทุ่งนาครับ
รองเท้านักเรียนนี่
วิวสวยๆเลยนะครับ
ทำไมมันใช้ไม่ได้หรอเท้านักเรียน
อ๋อพลอยจะออกทำไมล่ะลูกอันนั้นรองเท้าอันนั้นเขาไว้รองรองข้างใน
มันรอไม่ได้หนูรอไม่ได้
เออเอาไว้นั่นแหละป๊าป๊าทำให้ป๊าขับรถอยู่ เอาเก็บไว้ข้างล่าง
ไม่ถอดไม่ได้ ถอดได้แล้ว
เออวางนั่นแหละกินรังผึ้งไหมอ่ะ
หนูไม่อยากกิน
อ๋อเบื่อแล้วเหรอ เบื่อรังผึ้งแล้วอิ่มข้าวโพดแล้ว โอ้ยไอออกออกเลย เมื่อคืนใครฉี่ที่นอนมาพ่อต้องเอาที่นอนมาซักในเมืองเนี่ย อืม สองวันแล้วนะเรา เมื่อคืนนางร้อนใส่เสื้อหนาอากาศมัน ก็เย็นอยู่หรอก หงุดหงิด ใส่เสื้อหนาไปเหนือหนาแล้วก็หงุดหงิด ก็จะเยี่ยวไม่ยอมเรียกพ่อ ถ้าเรียกแล้วก็ออกมาเยี่ยวกัน เยี่ยวแล้วค่อยบอกเรา ใช่ไหม โดนเพื่อนข่วนจมูก <laughs> เป็นรอยเห็นไหม <laughs> วันใครข่วนพลอยวันเนี่ย ฮะ
บาบา
วันมาวาวันนี้ใคร พีท
พี
อ่ารักกันแหละเขาข่วนกันเด็กน้อยธรรมดาแหละ ธรรมชาติเนาะเขารักพลอยเนาะเพื่อนกันรักกันเล่นกัน เรื่องธรรมดา
ดูที่ทะเลดาจับไป
อืมมันเด็ก
ที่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 
อืม
ที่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  ที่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 
นี่โรงเรียนบ้านสนอเนาะ พิทยศึกษา มาเทนนี้ผม แวบ ตั้งแต่เขาทำทางใหม่ก็น่าวิ่งแต่เพิ่งทำเสร็จเนี่ยนะ แต่ก่อนก็ไม่ก็ไม่น่าวิ่งหรอกวิ่งมีแต่หลุม อันนี้วิ่งสบายครับก็ ไม่ต้องไปวิ่งทางหลักทางหลักยิ่งโอ้ รถสิบล้อเหยียบต้นถนนพังหมดแล้ว วิ่งไม่ได้เลยเลนซ้ายนี่วิ่งไม่ได้เลยเป็นหลังเต่าเลยครับ อันนี้ไปเมืองทีเนาะสีขอรภูมิก็ได้เส้นนี้ครับผม ไปเมืองทีกับโดนคอไปฝั่งโน้นนะฮะทะลุ เราชอบมาฝั่งนี้ ลำห้วยสาธารณะ แหมแปรงฟันพลอย พรุ่งนี้ตื่นเช้าเด้อพรุ่งนี้ตื่นตีห้าเด้อ พรุ่งนี้ตื่นตีห้าป้าไปทำงาน อันนี้ป้าเป็นแม่บ้านมาซักผ้าเอาผ้ามาซัก <laughs> เอาผ้ามาซักสองตะกร้าเลยค่ะซักผ้าเสร็จแล้ว <coughs> มามามา เอาเห็นบอกอย่าไปถูปากมันสกปรก เอาไว้ก่อน ใครพาถูปากไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่เวลาแปรงฟัน มันสกปรกพลอยไปถูอะไรน่ะ เนี่ยเล่นอะไรเล่นอีกแล้ว พลอยเล่นอะไรพี่เลนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาวางไว้ เอากลับมาวางไว้ เอาไปล้างน้ำก่อนค่อยมาถูฟันป้าป้าไปล้างน้ำก่อนพลอยไปถูงั้นได้ไง แปรงถู ห้องน้ำนั่นน่ะทำงั้นน่ะ สกปรก เอาไว้แปรงฟัน พลอย เอาแล้ว ไม่ฟังแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตามสภาพทำอะไรไม่ได้ขับรถอยู่ แน่ใส่ปากสกปรกเชื้อโรค โอ้ยเชื้อโรคเต็มๆเลยที่นี่แหละ โอ้ยมันเชื้อโรคไม่เล่นอย่างนั้นไม่เอา มันเชื้อโรค ไปอมอีกโอ้ย <laughs> เอาไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะครับปิดกล้องก่อน